ปูอัดอบกรอบขนาด 80 กรัม ปูอัดอบกรอบใช้การอบกรอบตัวปูอัดไร้น้ำมัน ทานเพลินๆชิ้นพอดีคำรสดั้งเดิม อร่อยไม่เหม็นหืน หอมกรอบอร่อย สามารถเก็บได้นานถึง 1 เดือน ราคา 99 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 4 ห่อในราคาเพียง 396 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ สื่อยักษ์สหรัฐตีข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับข่าววงวุฒิสภา เพนตากอนส่งข่าวกรองให้กองทัพยูเครน จากที่วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2565 Facebook Thailand Version ได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนที่ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีความจริงปรากฏขึ้นแล้วบางอย่างที่สำคัญและเป็นการเปิดเผยโดยสื่อของสหรัฐเองด้วย มีการระบุถึงแหล่งข่าวที่มาอย่างชวนน่าติดตามบางส่วนว่า สื่อต่างประเทศรายงานรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยออสตินออกมายอมรับต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกว่าเพนตากอนส่งข่าวกรองให้กองกำลังยูเครนในการปฏิบัติการทางทหารในดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครน CNN สื่อสหรัฐรายงานเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 ว่า ในการขึ้นให้การต่อคณะกรรมการกิจการกองทัพสหรัฐของวุฒิสภาสหรัฐ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยออสตินถูกตั้งคำถามว่าสหรัฐได้มอบข้อมูลข่าวกรองเพื่อช่วยเหลือยูเครนในการโจมตีรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสหรือแหลมไครเมียหรือไม่ ออสตินกล่าวแถลงต่อคำถามของสวทอมคอตอนพรรครีพับลิกันจากรัฐอาร์คันซอว่าพวกเราให้ข่าวกรองต่อพวกเขาในการออกปฏิบัติการในดอนบาสดังนั้นใช่แล้ว CNN ชี้ว่าการออกมาแถลงของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐถือเป็นครั้งแรกที่รับรู้ในทางสาธารณะต่อบทบาทของสหรัฐในปฏิบัติการทางทหารของเคียฟในพื้นที่ขัดแย้งในขณะที่การต่อสู้ได้หันเหออกไปจากกรุงเคียฟและมุ่งหน้าไปยังภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนแทน ออสตินยังกล่าวว่าเรายังคงมอบข้อมูลที่มีประโยชน์และข่าวกรองให้กองทัพยูเครนในการต่อสู้ของพวกเขาและเสริมต่อว่า ขณะที่การสู้รบย้ายไปอยู่ในภูมิภาคดอนบาสพวกเราจะปรับเนื้อหาข้อมูลและการไหลของมันตามความเหมาะสม ซึ่งในการขึ้นให้ข้อมูลวันนี้ ออสตินแถลงว่าความช่วยเหลือทางความมั่นคงจากสหรัฐกำลังไหลเข้าไปในยูเครนเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่จะสามารถรู้สึกได้ และชี้ว่าในการเดินทางไปถึงใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันหลังการได้รับการอนุมัติ อ้างอิงจากประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมกองทัพสหรัฐพลเอกมาร์คมิลลีพบว่าสหรัฐและนาโตได้จะส่งอาวุธต่อต้านรถถังให้ยูเครน 6,000 เครื่อง และระบบต่อต้านอากาศยานอีก 25,000 เครื่อง และชี้ว่าสหรัฐกำลังพิจารณามอบยานยนต์หุ้มเกราะและปืนใหญ่เพิ่มให้ยูเครนหลังสงครามการสู้รบยืดเยื้อ นอกจากนี้ CNN ยังรายงานด้วยว่าเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 สื่อรัฐบาลภายในประเทศของจีนรายงานต่อสถานการณ์เมืองบูชาโดยการรายงานการปฏิเสธออกมาจากฝั่งเครมลินแทนและพบว่ามีการรายงานอย่างน้อย 2 ชิ้นจากสถานีโทรทัศน์ CCTV ของรัฐบาลปักกิ่งแสดงถึงข้ออ้างจากเครมลินว่าสถานการณ์ในเมืองบูชาเป็นการจัดฉากเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพรัสเซียเป็นการจัดฉากเกิดขึ้นหลังจากที่กองกำลังรัสเซียถอนกำลังออกไปแล้ว โดยหนึ่งในรายงานของ CCTV อ้างคำพูดรัสเซียที่กล่าวว่ายูเครนจัดฉากเป็นอย่างดี พร้อมไปกับภาพที่ถูกเบลออย่างหนักจากเมืองในยูเครนแต่สื่อสหรัฐชี้ว่าขัดต่อหลักฐานทางภาพถ่ายดาวเทียม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด 200 กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับ ตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับหอมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกายศาสตร์ขนาด 200 กรัมครับในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อ 4 ห่อในราคาเพียง 396 บาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ